โดยรวมปีที่ผ่านมาของพ่อนี่ถือว่าใช้ได้ไหม
ถือว่าใช้ได้ไหม
ครับ
ถ้าย้อนหลังกลับไปตอนที่ประเมินในสภาวะเป็นดอกถือว่าเกินมาตรฐานเกินการคาดหวัง ยกตัวอย่างดอกเรามองว่าประเมินว่าดอกเรามา50แต่พอเวลาได้ผลมันได้ถึง 60 มันเกินในใจที่เรามันเกินตุ๊กตาในใจที่เราตั้งไว้มาประมาณอีก 10% ซึ่งเราคาดการณ์ว่าปีนี้เราคงถ้าเทียบกับปีก่อนเราคงลดลงประมาณ
โอ้ครับ ครับ
50% แต่พอตามจริงมันเกินมาตรงว่า คือปีนี้พอว่าระบบน้ำพ่อเนี่ยค่อนข้างจะ อิ่มหมีพีมันกว่าใครๆหน่อยคือดูจากประเมินจากสภาพใบในช่วงร้อน ของพ่อโหยน้อยที่สุดเลย
ครับ
โหยน้อยที่สุดเลย
คำว่าระบบน้ำที่มันอิ่มนี้พี่มันหมายถึงไงพ่อ
อิ่มหมีพีมันคือปริมาณน้ำที่พ่อให้เนี่ยค่อนข้างจะเผื่อเยอะ
ครับ ครับ
เผื่อเยอะ
รวมถึงการเปลี่ยนหัวกันอะไรพอช่วยไหม
หัวมินิช่วยได้เยอะเลย
ครับ
หัวมินิ ก็ยาพอยาในสวนพ่อ มันเขียวทั้งผืนเลยนะถึงน้ำมันจะไม่ถึงก็ตามพี่ยามมาแต่ว่าความชื้นสัมผัสมันกระจายไปทั่วทำให้ยาเนี่ยมองไม่ออกเลยว่าตรงไหนไม่โดนน้ำมันเขียวหมดเลย
ครับ เขียวหมดเลยใช่ไหม
เขียวหมดเลยตามรากต้นไม้สี่ต้นเนี่ยตรงกลางมันจะต้องแห้งเป็นหย่อมถูกปะ
ครับ
เดี๋ยวนี้มันเขียวหมดเลย
อืม
ทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วอ่ะจะทำอะไรเขาเนี่ยให้คำนึงถึง
หวานกำลังหวาน
ว่ามันจะกระทบ การสะสมอาหาร
อืม
ในช่วงจะออกดอกหรือเปล่า มันกระทบหรือเปล่ากำลังจะแข่งกีฬากำลังเก็บตัวจะไปโอลิมปิกเนี่ย แล้ว นักกีฬาคนนั้นอ่ะผ่าตัดใหญ่เลยอ่ะ
อืม เออ ต้องฟื้นฟูนะวัน
ต้องฟื้นฟูเพราะนั้น
กว่าจะคืนสภาพมา
1ปี 2ปีเนี่ยยังอยู่ในระหว่างฟื้นฟูแล้วเผอิญมาเป็นปีที่ การออกดอกยาก
อืม อืม
อยู่แล้ว อากาศก็ไม่ดี ไม่มีใครเต็มร้อยมั้งปีนี้
น้อยสวยจะเต็มร้อย
ไม่มีใครเต็มร้อยนะ
ครับ
กำลังคุยเรื่องทุเรียนนะเดี๋ยวเราขอคุยเรื่องส้ม
เพราะ
ทำไมส้มเดี๋ยวนี้มันไม่เคยจะทน พฤติกรรมของคนอยากกินส้มหวานจ่อย
อืม
พอจ่อยก็คือต้องถ่วง พอถ่วงแม่ก็อ่าน
อ๋อ
เก็บลูกเด็กปี2ปี3ปี bye bye
ค่ะ
ไปแล้ว หมดแปลง
อืม
เพราะเราถ่วงเขาเราถ่วงมากเราจะเอาเงินเขา
อืม
เจ้าของก็ต้องเอาใจคนกินก็ต้องถ่วงจนกระทั่งเป็นส้มน้ำตาล
ครับ
ไปหาซื้อกิ่งพันธุ์ส้มน้ำตาลมีขายไหม ไม่มี
ครับ
ส้มน้ำตาลก็มาจากส้มเขียวหวานนี่แหละ
ค่ะค่ะ
อ่า
ไม่มีหรอกสายพันธุ์ส้มน้ำตาลกิ่งพันธุ์ส้มน้ำตาลมาแล้วจ้าไม่มีใครโฆษณาแบบนั้นหรอก
กลับไปที่ทุเรียนเนี่ย
ใครที่ผ่านการน้ำน้อยแล้วใบมีอาการเสียหายพอสมควรจะเป็นทุเรียนแตกอ่อนเร็วนะ
แตกยอดมาดี
ใครก็ตามที่แตกอ่อนเร็วอย่าเข้าใจผิดคิดว่าเฮ้ยฉันปุ๋ยดีฉันนู่นนั่นดีดีเปล่าเลยทุเรียนคุณใบไม่ดีตอนเลี้ยงลูกของพ่อก็มีเนี่ยมุมเนี่ยเห็นไหมน่ะมองไปแดงกว่าเขาเลยน่ะไอ้ต้นไหนที่แดงกว่าเขาใบเก่าก็จะน้อยกว่าเขาถ้าต้นไหนแตกช้า
อืม
ต้นนั้นใบเก่าหนา
คราวนี้ถึงแม้ว่ามันจะ ดูทรงดีอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อย่าวางพึงวางใจมันใช่ไหม
อย่าเพิ่งแน่นอนใจ
ครับ
อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะ
ครับ
สังเกตทุเรียนทำไม่โซไม่แบกอะปัญหารากของต้นเนาก็จะน้อยนะ
ครับ
เอา100 ต้นเจอ 3ต้น5ต้นเนี่ย
ไม่ใช่น้อยด้วย ไม่ใช่น้อยด้วย
ไม่ใช่น้อยนะ
ไม่ใช่น้อยแล้ว เพราะนั้นเนี่ยต้องเตรียมการมาตั้งแต่เนิ่นๆเลยคืออย่าไปแบกมัน ผมก็บอกไม่แบกเดี๋ยวมันก็อย่างที่เขาได้ที่ผมบอกว่าถ้าไม่แบกเดี๋ยวมันกดน้ำหนักเดี๋ยวอีก
เอ๊ะมันมีอยู่คลิปนะที่พอบอกว่าให้มันผ่าน8 9 10อะ
ใช่ใช่
ห้าห้าห้า
แล้วแบกเพื่อเอามาเชยๆไอ้ตอน5 6อยากจะแบกแล้วมีคนห้ามไม่ให้แบกคุณจะคุ้มกว่าคุณจะคุ้มกว่าอดเปรี้ยวแล้วคุณจะกินหวานได้นอน
ครับ อย่าไปแบกมัน
หมอนทองอ่ะเป็นสายพันธุ์ทุเรียนที่มีคุณสมบัติพิเศษอย่างถ้าอายุต้นมากใบน้อยก็ยังเลี้ยงลูกเก่ง
อืม
เนื้อไม้มันแกร่งขึ้นพอ
ใช่
เห็นชัดเลย
ทุเรียนหมอนทองเป็นทุเรียนที่ ระดับ120วันแบกได้ถึง130-140วันเพราะนั้นเรื่องลูกโตอ่ะไม่ใช่ปัญหาหรอก
เพราะนั้นเพื่อความการทำสวนอย่างยืนพ่อก็ยังแนะนำว่าช่วงปี4ถึงปี6เนี่ยก็อย่าไว้ดูมากเกินไป
ถ้าใครมีทุเรียนเยอะๆทดสอบดูแปลงได้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ไอ้แปลงเนี้ยทำแนวทางที่พอพูดอีกแปลงหนึ่งแนวทางตัวเองตามอำเภอใจเลย
ครับ
อีก3ปี4ปีแล้วมาวัดผลกันก่อนว่าแปลงไหนก็จะโอเคกว่ากัน
แนวในประสบการณ์สายตรงของพ่อเองอะ
ทำไม
เป็นไงมั่ง
เป็นไงบ้าง
การ มือพอขาบูเอง เราประวัติศาสตร์ขาบูตัวเองหน่อยดิ
คืองี้ ด้วยความจำเป็นทางด้านฐานะ
อื
<laughs>
ม
ด้วยความจำเป็นและก็ประสบการณ์ยังน้อย
ค่ะ
ครับ
ประสบการณ์ยังน้อยอยู่คิดว่าเอาลูกไว้ให้เยอะใส่ปุ๋ยรดน้ำให้เยอะแล้วตอบโจทย์ไม่ตอบ
ขนาดยุคก่อนมันยังไม่โหดแบบนี้นะ
แล้ว พอทุเรียนตายเราก็หายไปฟรีๆอีก 5-6 ปีอ่ะ
ค่ะ
หายไปฟรีๆอีก 5-6 ปีนะและไอ้รอบเนี้ยพอคิดว่ามันคือรอบสุดท้ายของคนสูงเริ่มจะเข้าสู่สูงวัยอายุ60เนี่ย
ครับ
อ่า
ก็น่าจะเป็นขอบสุดท้ายในชีวิต
อ่า
ครับ
มันมีลูกมา2ปีเนี่ย มันยังดูดี ซึ่งมันผิดกับซึ่งในอดีตน่ะ ภูมิประเทศดินฟ้าอากาศได้เปรียบตอนนี้ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ครับ
แต่ความสดชื่นหลังจากตัดลูกมันกลับสู่ปัจจุบันนี้ไม่ได้อ่ะ
ครับ
อืม
แสดงว่าการลดปริมาณลูกลดจำนวนลูกลงไปเนี่ย ตอนนี้พอมีฐานะดีขึ้นก็ไม่ต้องไปเอาลูกมากใช่ไหมงั้นก็ขุดแปลงกันได้ปะ
แปลได้
ไปได้
เมื่อ
ไปได้
ฐานะดีขึ้นนะ
คือ เราเข้าใจพืชเรามีประสบการณ์ตรงนั้นเรา
อ่าอ่า
ล้มเหลวเนี่ยพอพูดอะไรกับเพื่อนๆชาวสวนบอกที่ผ่านมาเนี่ยถ้า หลังจาก ดูใน YouTube ดูในเนี่ยที่ทำออกไปเนี่ยเหมือนพ่อเป็นคนประสบความสำเร็จในการทำอาชีพทุเรียนแต่พ่อบอกเลยว่าย้อนหลังกลับไป
ครับ
10-20 ปีที่แล้วเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะ ไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะทำให้ต้นเนี่ยยั่งยืนยาวได้เลย
ครับ
2 ปี 3 ปีเปลี่ยนล้มปลูกใหม่2 ปี 3 ปีเปลี่ยนล้มปลูกใหม่ จึงไม่สนับสนุนให้เดินแนวทางนี้เลย
ครับ แนวทางแบกแนวทางไว้ลูกมาก
อืม
ตอนนี้พอก็เลยลด จำนวนลูกลง